คลิปนี้เรามาว่ากันต่อเกี่ยวกับการติดตั้ง เอส พี ดี หรือตัวป้องกันไฟกระชากในระบบไฟฟ้าครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้เป็นตู้ Consumer Unit แบบ DIN Rail main breaker เป็น main breaker ธรรมดาหรือ เอ็ม ซี บี ในกรณีที่ main breaker เป็น main breaker ธรรมดาหรือ เอ็ม ซี บี ต้องติดตั้ง เอส พี ดี อย่างไรดูคลิปนี้ครับ ในกรณีที่ main breaker เป็น main breaker ธรรมดาแบบนี้เนี่ยการติดตั้ง เอส พี ดี ก็ติดตั้งทางด้านไฟออกของ main breaker ธรรมดาได้เลยครับ ก็คือจ้ำสายไฟทางด้านไฟออกเนี่ยจ้ำที่ขั้ว L นะครับ จ้ำสายไฟทางด้านไฟออกของ main breaker เนี่ยเอาไปเข้าที่ เอส พี ดี ได้เลยครับ ส่วนขั้ว ground ของ เอส พี ดี ก็ต่อสาย ground ไปเข้าที่ busbar ground ครับ สายไฟในส่วนนี้เนี่ยต้องไม่เล็กกว่าเบอร์หกนะครับ สาย ground ในส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ต้องไม่เล็กกว่าเบอร์หกนะครับ ในกรณีที่ main breaker เป็น main breaker ธรรมดา ติดตั้ง เอส พี ดี ทางด้านไฟออกของ main breaker ได้เลยครับ แล้วไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ตัดไฟเพิ่มเติมครับ เพราะว่าถ้า เอส พี ดี เสื่อมสภาพการใช้งานแล้วเกิดการลัดวงจรเนี่ย main breaker ทำหน้าที่ตัดวงจรให้อยู่แล้วครับ คลิปนี้เรามาว่ากันต่อเกี่ยวกับการติดตั้ง เอส พี ดี หรือตัวป้องกันไฟกระชากในระบบไฟฟ้า ที่เป็นการติดตั้งในตู้ Consumer Unit แบบ DIN Rail คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ในกรณีที่ main breaker เป็น main breaker ตัดไฟรั่ว อาร์ ซี บี โอ แบบนี้เนี่ยต้องติดตั้ง เอส พี ดี อย่างไรดูคลิปนี้ครับ ในกรณีที่ main breaker เป็น main breaker ตัดไฟรั่ว อาร์ ซี บี โอ แบบนี้เนี่ยการติดตั้ง เอส พี ดี เนี่ยต้องติดตั้งทางด้านไฟเข้าของ main breaker ตัดไฟรั่วนะครับ ก็คือจ้ำสายไฟทางด้านไฟเข้าที่ขั้ว L เนี่ย เอาไปเข้าที่ circuit breaker ขนาด สี่สิบ แอมป์ ออกจาก circuit breaker ขนาด สี่สิบ แอมป์ ก็เอาไปเข้าที่ เอส พี ดี ครับ ส่วนขั้ว ground ก็ต่อสาย ground ไปเข้าที่ bar ground ครับ สายไฟในส่วนนี้เนี่ยต้องไม่เล็กกว่าเบอร์หกนะครับ สาย ground ในส่วนนี้ก็ต้องไม่เล็กกว่าเบอร์หกนะครับ อุปกรณ์ตัดไฟเนี่ยจะใช้เป็นฟิวส์ก็ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ผลิตก็จะแนะนำให้ใช้ฟิวส์ครับ แต่ใช้ circuit breaker ขนาด สี่สิบ แอมป์ก็ได้ครับ